ทะเลต้นกำเนิดของสรรพชีวิต รวมถึงแหล่งทรัพยากรที่สำคัญของมนุษย์นับจากอดีตถึงปัจจุบัน ชาวเลแห่งเกาะภูเก็ต ผู้ดำรงชีวิตอยู่กับผืนน้ำนี้มาชั่วชีวิต ได้รับทุกสิ่งทุกอย่างจากทะเล รวมถึงอัญมณีล้ำค่าที่มีนามว่าไข่มุก ภายใต้ผืนน้ำสีคราม มนุษย์ผู้ล่วงล้ำเข้าสู่ดินแดนอันล้ำลึก เคลื่อนกายไปตามกองหินต่างๆที่แทรกตัวอยู่ระหว่างผืนทราย เสาะหาสัตว์ชนิดหนึ่งที่อาจซุกซ่อนของล้ำค่าไว้ภายใน ความเชื่อดั้งเดิมกล่าวว่า น้ำค้างที่หยดลงไปในตัวของหอยขณะลอยขึ้นสู่ผิวน้ำจะกลายเป็นไข่มุก ขณะที่ไข่มุกของชาวกรีกเกิดจากแสงฟ้าแลบกระทบกับพื้นทะเล หรือเป็นน้ำตาของหอยที่รวมตัวกันขึ้นตามความเชื่อของคนโรมัน มนุษย์รู้จักการหาไข่มุกมานานแล้ว ตามบันทึกของหลวงจีนฟานเหียนเมื่อประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ปีก่อน ชาวเกาะลังกาจะต้องมอบไข่มุกเข้าท้องพระคลังสามเม็ด จากไข่มุกที่งมได้สิบเม็ด วิธีการงมหาหอยมุกแต่เดิมแตกต่างไปในแต่ละที่ ส่วนหนึ่งใช้เรือแจว บางที่ใช้เรือพาย พวกอาหรับใช้ก้อนหินเล็กๆสำหรับถ่วงน้ำหนักในน้ำ ขณะที่แขกมัวจะใช้วิธีดำดิ่งลงไปอย่างรวดเร็ว แม้ว่าการหาหอยมุกในปัจจุบันจะมีวิธีการที่เปลี่ยนไปด้วยอุปกรณ์และเครื่องมือชนิดต่างๆที่พัฒนาขึ้นกว่าสมัยก่อน แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยน ก็คือโอกาสที่จะพบไข่มุกเม็ดงามนั้นถือว่าเป็นความโชคดีอย่างที่สุด จากหอยทั่วโลกนับพันนับหมื่นชนิดมีเพียงไม่กี่ชนิดที่จะสามารถสร้างไข่มุกได้ และในจำนวนที่งมขึ้นมาร้อยตัวอาจจะพบไข่มุกเพียงหนึ่งตัว หรือบางครั้งไม่พบสักหนึ่งเดียวจากหอยนับพันตัวที่นำขึ้นมา ไข่มุกจึงเป็นของหายากและกลายเป็นเครื่องประดับที่สูงค่ายิ่ง ขณะที่อัญมณีทั่วไปเกิดจากขบวนการทางธรณีวิทยา ไข่มุกซึ่งเกิดจากหอยมุกนั้นกลับเป็นเครื่องประดับชนิดเดียวที่เกิดจากสิ่งมีชีวิต ธรรมชาติของหอยจะเปิดปากให้มวลน้ำจากภายนอกเข้าสู่ภายในเพื่อกรองและจับแพลงก์ตอนในน้ำกินเป็นอาหาร บางครั้งถ้ามีสิ่งแปลกปลอมปะปนเข้าไปเช่นเม็ดทรายหรือปรสิต และฝังตัวอยู่ภายใน จะเกิดการระคายเคืองกับหอยตัวนั้น หอยบางชนิดจะสามารถสร้างน้ำมุกขึ้นมาเคลือบเพื่อลดการระคายเคือง และเมื่อสารนี้แข็งตัวจะเคลือบอยู่บนผิววัตถุ เมื่อเวลาผ่านไปความหนาของชั้นมุกจะหนาขึ้น และเมื่อถูกนำออกจากตัวหอยก็จะถูกเรียกว่าไข่มุก ภายหลังการค้นพบความลับของไข่มุกเช่นนี้แล้ว ได้มีความพยายามจะผลิตไข่มุกด้วยวิธีการต่างๆจนประสบความสำเร็จเมื่อร้อยกว่าปีก่อน ฟาร์มเลี้ยงหอยมุกคือคำตอบแห่งการผลิตไข่มุกเพื่อสนองตามความต้องการของมนุษย์ ฟาร์มมุกจะได้หอยมุกที่ต้องการมาโดยการรับซื้อจากชาวเล เนื่องจากประเทศไทยยังไม่สามารถเพาะเลี้ยงหอยมุกในเชิงพาณิชย์ได้
เราจะต้อง ติดต่อกับชาวเลต้องถามปริมาณเพียงพอหรือเปล่า นะหลังจากนั้นเราก็จึงจะให้ชาวเลไปดำตามเกาะที่ว่า มีหอยมุกกะละปังหาเยอะ แล้วก็เราก็ให้เขา ดำมาขายที่ฟาร์ม หลังจากที่ว่าเขา ดำมาขายที่ฟาร์มในปริมาณหมื่น สองหมื่น สามหมื่นตัวเนี่ยเราก็จะเพาะ พักไว้ในกระชัง คือการพักเนี่ยหมายถึง เราจะพักประมาณหนึ่งอาทิตย์เพื่อที่จะให้หอยเนี่ย หายเหนื่อยหรือเพลียพอหลังจากที่ว่า หอย หายเหนื่อยหนึ่งอาทิตย์เราก็จะเอามาเจาะรู ที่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 ก้นเนี่ยสำหรับร้อยเชือก พอเจาะเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็มีการใส่เม็ดนิวเคลียสลงไป
นิวเคลียสที่ใส่ลงไปในตัวหอยแบ่งเป็นนิวเคลียสสำหรับทำมุกกลม และสำหรับทำมุกซีก ซึ่งที่ฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงเฉพาะหอยกะละปังหา จึงผลิตเฉพาะหอยมุกซีก เพราะการทำมุกกลมจะต้องใช้หอยมุกจาน สำหรับมุกซีก นิวเคลียสจะเป็นพลาสติกครึ่งซีกที่มีขนาดเหมาะสมกับขนาดของตัวหอย นิวเคลียสจะถูกติดไว้บริเวณระหว่างเนื้อเยื่อของหอยชั้นนอกกับเปลือกหอย โดยนิวเคลียสด้านที่ติดกับเปลือกจะไม่ถูกเคลือบโดยน้ำมุก
พอหลังจากที่เราใส่ปั๊บเนี่ย เราก็ไปร้อยเชือก ร้อยเชือกเส้นใหญ่ แล้วก็มีโค้ด เวลาและแพไหน ใส่ลงไปในทะเลประมาณหนึ่งปีก็คือสิบสองเดือนอย่างสูงนี่จะไม่ให้เกินสิบห้าเดือน
หอยที่ถูกเลี้ยงอยู่จะกินแพลงก์ตอนที่มากับมวลน้ำที่เคลื่อนตัวผ่านไปมา เพราะฉะนั้นทำเลของฟาร์มเลี้ยงมุก จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้หอยมุกมีสุขภาพที่ดี เพรียงซึ่งมาพร้อมกับมวลน้ำและเติบโตบนเปลือกของตัวหอย นับเป็นศัตรูสำคัญในการเลี้ยงมุก เพราะหากปล่อยไว้มันจะเจาะรูบนเปลือกหอยซึ่งเป็นสาเหตุการตายของหอยตัวนั้น การขูดเพรียงจึงเป็นหน้าที่หนึ่งของพนักงานในฟาร์มที่ต้องกระทำควบคู่ไปกับการดูแลความเรียบร้อยโดยเฉพาะการลักลอบขโมยหอยมุกไปขาย ทุกๆนาทีที่ผ่านไป น้ำมุกจะถูกปล่อยออกมาเคลือบนิวเคลียสเกิดเป็นไข่มุก อันมีองค์ประกอบเดียวกับเปลือกหอยมุก คือประกอบด้วยแคลเซียมคาร์บอเนตสารอินทรีย์และความชื้น เราถือกันว่าไข่มุกเป็นเครื่องหมายแสดงความมั่งคั่ง ความร่ำรวย หรือความยิ่งใหญ่ พระมหากษัตริย์และราชวงศ์ของประเทศต่างๆ ต่างใช้ไข่มุกมาประดับของใช้ส่วนพระองค์ ภายหลังจากค้นคิดวิธีการเพาะเลี้ยงได้สำเร็จ ไข่มุกจึงถูกนำมาประกอบในเครื่องประดับประเภทต่างๆหลากชนิด ที่คนทั่วไปสามารถซื้อหามาประดับได้ตามกำลังทรัพย์ เกาะนาคาน้อย เคยเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงไข่มุกที่ใหญ่ที่สุดในภูเก็ต ปัจจุบันยังเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกด้วย
Good morning, ladies and gentlemen.
มีการสาธิตและให้ความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการผลิตไข่มุก
Thank you. Welcome to the In Pearl we claim there is the biggest and the largest pearl that exists in the world. There it is standing almost at that will eventually cover up any foreign particle entering the body there. So in the natural pearls like this one, and the most rarest pearls are known as the South Sea pearls. This island happened to be black pearls are not expensive at all.
เมื่อก่อนนี่ไม่มีมุกเลี้ยง เมื่อก่อนนี่จะมีมีแต่มุกธรรมชาติ
Most of the people believe
มุก เลี้ยงนี่เกิดขึ้นมาได้ประมาณปี
that black pearls should be more expensive.
หนึ่งแปดเก้าสี่ พศภาษาอังกฤษนะฮะ ประมาณร้อยกว่าปีแล้วนะฮะ ประมาณร้อยกว่าปีแล้ว เพราะว่า มนุษย์มันรอไม่ได้ที่จะมุกธรรมชาติ บังเอิญเราก็ไม่รู้จะเมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะเกิดขึ้น ตรงนั้นนะฮะ ที่มนุษย์จะเข้ามาเอาเอาตัวหอยนี้ขึ้นมาแล้วก็ใส่แกนเข้าไป มุกธรรมชาติมันบังเอิญอะไรเข้าไป แล้วก็เกิดธรรมชาติขึ้นมา ทีนี้มุกเลี้ยงก็เหมือนกัน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่เหมือนกัน ที่ที่หน้าที่ที่เราทำอยู่ที่ฟาร์มนี่เราแค่ใส่แกนเข้าไป ดังนั้นเราก็เก็บไว้ในน้ำอีก ยี่สิบ เดือน มุกนี่มันมีทุกชนิดนะฮะ ชนิดที่เราเลี้ยง เขาเรียกมุก South Sea Pearl นะฮะ ใน South Sea Pearl นี่ในโลกนี้มันเลี้ยงอยู่แค่ประมาณไม่เกิน ห้า ประเทศ มีประเทศไทย พม่า อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ แล้วก็ออสเตรเลีย
หอยมุกจานซึ่งเลี้ยงอยู่ที่ฟาร์มแห่งนี้ เป็นหนึ่งในหอยมุกไม่กี่ชนิดซึ่งสามารถผลิตมุกกลมสุดยอดแห่งไข่มุก หอยที่ได้มาจะถูกดูแลอย่างดี ก่อนที่จะนำมาใส่นิวเคลียส นิวเคลียสจะถูกสอดอย่างบรรจงผ่านกล้ามเนื้อของหอยมุกที่เตรียมไว้ เข้าสู่ภายในช่องท้องของหอย ซึ่งที่แห่งนี้นิวเคลียสจะถูกคลุมด้วยเนื้อเยื่อรอบด้าน ทำให้น้ำมุกสามารถเคลือบนิวเคลียสได้ทั้งหมด เมื่อถึงเวลา เจ้าหน้าที่จะใช้เครื่องมือกรีดผ่านกล้ามเนื้อของหอยเข้าสู่ช่องท้องอย่างระมัดระวัง เพื่อนำสิ่งล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ภายในสัตว์ตัวนี้ออกมา หอยมุกจานหนึ่งตัวจะสามารถใส่นิวเคลียสชนิดกลมได้ สามถึงสี่ ครั้ง หลังจากนั้นมันจะต้องผลิตไข่มุกซีก ซึ่งนั่นหมายถึงการทำหน้าที่ครั้งสุดท้ายของหอยมุกตัวนั้น
ในในมุกเลี้ยง เราบังคับ อะไรก็ไม่ได้ หมายความว่า สีนี่เราจะออกสีนี่ออกมาไหมไม่ได้ นะขนาดเราจะเอาสิบมิลสิบเอ็ดมิลสิบสองมิลสิบสามมิลก็ไม่ได้ แล้วก็รูปร่างมุก ก็ไม่ได้ แล้วแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่หอย สำคัญที่สุดมันอยู่ที่ หนึ่งอยู่ที่ตัวหอยสอง อยู่ที่น้ำ สามอยู่อาหารที่หอยที่ กินอยู่ทุกวันนี้เราเรียกแพลงก์ตัน นะสามสามอย่างนี้สำคัญที่สุด
จากความหายากของอินทรีย์สารที่เกิดขึ้นจากความระคายเคืองของหอยมุกตัวหนึ่ง ซึ่งถูกมนุษย์ใช้เป็นรูปธรรมแห่งความร่ำรวย มันจึงถูกกำหนดให้เป็นผู้ผลิตอัญมณีมีค่านี้แต่เพียงผู้เดียว ตราบใดที่ความสวยงามและความมั่งมี ยังคงเป็นสิ่งที่มนุษย์เชิดชู ตราบนั้น ความงามแห่งประกายมุกจะคงอยู่ตลอดไป